กว่าศตวรรษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาแห่งนี้ ยืนหยัดคู่เมืองโคราช ร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมดูแล ร่วมพัฒนา ผลักดันเมืองโคราช ให้มีความเจริญทางด้านศิลปวิทยา และเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้วยการผลิตบัณฑิตที่มีประสิทธิภาพ พร้อมสู้กับงานในทุกแขนง ตามปรัชญาที่ว่าแหล่งวิชาการ สร้างสรรค์คนดี มีคุณธรรม นำสังคม มีการจัดตั้งหน่วยงานที่จะมาดูแลกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยส่งเสริมความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ตามอัตลักษณ์ของบัณฑิตที่ว่า สำนึกดี มีความรู้ พร้อมสู้งานโดยมีกิจกรรมหลักๆ ที่จัดให้นักศึกษาได้เข้าร่วม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปแล้วดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สอง พิธีอัญเชิญตาพระราชรัญญากร และพิธีบายศรีสู่ขวัญน้องใหม่ สาม วันแม่แห่งชาติ สี่ กิจกรรมพี่น้องสัมพันธ์ ห้า พิธีไหว้ครู อภิวาทวันทาบูชาพระคุณครู หก มุทิตาจิต อาจารย์เกษียณอายุราชการ เจ็ด เปิดโลกกิจกรรม
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
แปด การประกวดดาวเดือน
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea.
เอ็น อาร์ อาร์ ยู Freshy Boy and Girl สองพันสิบห้า
Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
เก้า ประเพณี ลอยกระทง
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees,
สิบ วันพ่อแห่งชาติ
holding on, memories never change.
สิบเอ็ด สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันสถาปนาราชภัฏ และพิธีอัญเชิญโล่พระราชทาน สิบสอง ตะโกลายเกม สานสัมพันธ์ด้วยกีฬา ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา กองพัฒนานักศึกษา องค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ สภานักศึกษาภาคปกติ สโมสรนักศึกษาทั้งหกคณะ ที่ร่วมกันสร้างคนเป็นนักปราชญ์ให้เก่งกาจทั้งศาสตร์และกิจกรรม